สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็หนาวอีกแล้วนะครับ แต่ว่าผมได้นี่ครับมาครับ วันนี้ผมจะทำเมนูแบบย่างกินย่างกิน ผมจะเอารังผึ้ง ห่อใบตองนะจะใส่เกลือนี่เป็นเกลือชมพูครับฮิมาลายันครับจะเค็มน้อยหน่อยฮะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับอันนี้คือทำครั้งแรกครับ คือว่าคำแนะนำมาจากใน คอมเมนต์ ที่แบบโรยเกลือห่อใบตอง ผมว่าน่าจะสุกแล้วมั้งครับเนี่ย โอ้ย น่าจะสุกแล้ว โอ้ เยอะเลย ใช่แบบนี้ไหม คืออารมณ์แบบเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมครับทุกคน คุณดูนี่ดิ นี่หลังจากที่เราไปปิ้งมานะ โคตรหอมอ่ะ เนี่ย โอ้โห ตอนนั้นผมกินแค่เป็นแบบสดๆยังไม่ได้เอาไปปิ้งแบบนี้นะ แล้วก็คลิปนั้นก็มีคำคอมเมนต์ จากเพื่อนๆน้องๆพี่ๆแนะนำว่าให้ไปห่อใบตองปิ้ง แนะนำเลย นี่ผมโรยเกลือหน่อยหนึ่งด้วย รสชาติจะมัน เหนียวเหนียวได้เคี้ยวอ่ะเหนียวเหนียวมันมัน เค็มเค็มอ่อนๆหอมๆ กรุบกรุบ บางจุดก็จะมีกรอบๆจากการปิ้งนิดหนึ่ง แต่ผมจะบอกว่า โคตรอร่อยเลยอันนี้พ่อผมหามาจากในบริเวณสวนตัวเองอ่ะ นี่หวานเจี๊ยบ อันนี้หวานเจี๊ยบเลย อันนี้เอาไปปิ้งโคตรอร่อยเลยทุกคนเดี๋ยว ลองดูสิ ว่ากินกับอันนี้มันจะโอเคป่ะ หวานหวานเค็มเค็มมันมัน ฟินลืมไปเลย หวานมันเค็ม หวานมันเค็มเลยครับทุกคน โอ้โห โคตรอร่อยอ่ะ